วัดป่าวิเวก ธรรม สาขาที่เจ็ด วัดหนองป่าพง เพิ่นว่าจั่งใดนี่ ห้ามนำสุนัขและแมวมาปล่อยในวัดเด็ดขาด ทางเข้าวัดป่า วัดป่าวิเวกครับ อ่า อำเภอม่วงสามสิบเนาะ ก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อน่ะ นี่เทื่อแรกครับ เป็นวัดป่าเทื่อแรก เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็จะมีพระออกมาปัดกวาดตาดทางเข้าออกเนาะ ไฟไหม้บ่ คือจะเป็นรอบๆ วัดป่าวิเวก วัดป่าวิเวก โอ้ หลวงพ่อใหญ่ สถานที่เป็นวัดปฏิบัติธรรม วัดป่าวิเวก ธรรมสาร สาขาที่เจ็ด วัดหนองป่าพง โอ้ สาธุ วัดป่าครับ ลักษณะวัดป่าก็แต่ว่าเป็นวัดป่าของมหานิกายก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เงียบๆนะครับ แทบสิบ่เห็นพระเห็นคนพู้นล่ะมันเงียบเนาะ โอ้ ครับ สายวัดป่า เดี๋ยวลงไปเบิ่งข้าวก่อน โอ้ย เพิ่นกำลังสร้างอยู่เนาะ วัดป่าวิเวกครับ เป็นพื้นที่วัดป่ากว้างขวาง เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ ก็เชิญชวนสาธุชนนะครับ มาทำบุญถวายทาน ที่วัดป่าวิเวก อำเภอม่วงสามสิบ บ่ห่างไกลจากอำเภอม่วงพอปานใด ก็เป็นวัดร่มรื่นครับ สถานปฏิบัติธรรม วัดกว้างวัดใหญ่นี่ต้องมีลูกศิษย์ลูกหาพระลูกวัดครับ สำนักปฏิบัติธรรมประจำอำเภอม่วงสามสิบ วัดป่าวิเวก ธรรมชาญ ตำบลม่วงสามสิบ อำเภอม่วงสามสิบ อุบลราชธานี ตามมติเถระสมาคม เปิดวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนาะ พื้นที่ในวัดอันเงียบสงบ ห้องสมุด ห้องสมุดคือเห็นใส่กุญแจไว้ ห้องสมุดใส่กุญแจไว้เนาะ ถวายอาหาร อ๋อ นี่เป็นโรงถวายอาหารครับ โรงครัว อันนี้นะเป็นโรงฉัน ที่ถวายภัตตาหารครับ ก็ผู้ใดแสวงหาสถานที่อันเงียบสงบสงัด ก็วัดแห่งนี้ก็เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งครับ ที่เป็นสาขาที่เจ็ดของวัดหนองป่าพงเด้อครับเด้อ ข้างในสิเป็นเจดีย์นะครับ อันนี้เป็นโบสถ์นะครับ เป็นโบสถ์พระวิหาร พระยืน พระปางยืนนะครับ โอ้ย พื้นที่กว้างขวางนะครับนี่ ก็จะเป็นรถประจำตำแหน่งของเจ้าอาวาสเพิ่นมีนกมีไก่นะครับ สถานที่เงียบสงบ รื่นรมย์ อันนี้รูปสองตายายเนาะ เพิ่นว่าเมื่อแก่ชราหันหน้าเข้าวัด ว่าซั่นว่า ถ้าให้เฒ่าให้แก่ซะก่อนจั่งสิเข้าวัดบ่เนาะ มันสิมีเหือมีแรงเข้าวัด นี่เป็นปริศนาธรรมนะครับ ถวายทาน อ่ะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ จากวัดป่าวิเวก ผมก็ฮู้แต่เข้ามาเทื่อแรกเนาะครับเนาะ อ่า มื้อนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างอยู่ครับ